วิธีการติดตั้งสปอยเลอร์ข้าง Toyota Camry Modellista สองพันยี่สิบเอ็ด อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการติดตั้ง ขั้นตอนการติดตั้ง ถอดสกรูเดิมออก ไม่ใช้แล้วเปลี่ยนตัวใหม่แทน ทำความสะอาดรถบริเวณที่จะติดตั้งชิ้นงานด้วยผ้าชุบน้ำให้สะอาด แล้วเช็ดด้วยแอลกอฮอล์หรือเบนซินขาวทิ้งไว้ให้แห้ง นำทาบแบบเจาะรูหมายเลขเจ็ดทาบกับตัวรถตามตำแหน่งให้ถูกต้อง ใช้กระดาษกาวติดตามสัญลักษณ์ในแบบทาบเจาะรู เจาะรูขนาด สามมิลลิเมตร และ เก้ามิลลิเมตร ตามลำดับ เสร็จแล้วทำความสะอาดรูที่เจาะ นำสเกิร์ตข้างทาบกับตัวรถ ขันสกรูหมายเลขสาม ใช้จิ๊กวัดระยะความสูงหมายเลขเจ็ด ปรับสเกิร์ตข้างให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วติดกระดาษกาวที่ตัวรถตามตำแหน่งขอบยาง จากนั้นถอดชิ้นงานและสกรูออก ทาไพรเมอร์หมายเลขห้า บริเวณที่จะติดตั้งชิ้นงานที่ตำแหน่งเทปกาวสัมผัส โดยไม่ให้เกินขอบกระดาษกาว และทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาที แล้วลอกกระดาษกาวออก ลอกไลเนอร์เทปที่ปลายทุกด้านไว้ด้านนอก ติดตั้งชิ้นงานเข้ากับตัวรถ ไขยึดสกรู เอ็ม หก คูณ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร หมายเลขสาม ติดตั้งพุกพลาสติก หมายเลขสี่ ตามตำแหน่ง ใช้จิ๊กวัดระยะความสูง หมายเลขเจ็ด ปรับสเกิร์ตข้างให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ทำการดึงไลเนอร์เทปพร้อมทั้งกดชิ้นงานตามลำดับและทิศทาง ขันสกรูให้แน่นตามตำแหน่ง A B C และ D อีกครั้ง